นายอย่ามาคิดล้างสมองฉัน ฉันไม่เชื่อหรอก
ถ้าแกยังดันทุรังเชื่อตามไอ้พวกนั้นไป ออกจากบ้านกูไปเลยนะ
ครับ ผมชื่อจักรพันธ์จูเกียรติวงศ์กุลนะครับ พื้นเพเป็นเป็นครอบครัวที่ ดำเนินชีวิตตามกฎของศาสนานะที่เคร่งครัดมาโดยตลอดครับ และผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ เหมือนกับคนทั่วๆไป อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตในโลกนี้ และก็อยากจะมั่นใจนะในชีวิตหลังความตายว่าเมื่อตายแล้วเราจะไปไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดนะครับว่าเราจะพบคำตอบเหล่านี้และมีความมั่นใจได้เนี่ยเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของชีวิต นะว่าเราเกิดมาทำไม ในโลกนี้เราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้วัตถุประสงค์ของชีวิตผมเชื่อว่าเราจะรู้รู้ถึงคนคุณค่าของเราและจะดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายนะครับในคุณค่านั้นที่เราเกิดมา จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าชีวิตหลังความตาย นะเราจะได้ไปอยู่สวรรค์นะครับแต่นั่นคือสิ่งที่คิดมาโดยตลอดก็เหมือนคนทั่วๆไปครับ แต่มาวันหนึ่งนะครับสิ่งที่พลิกผันนะครับและเป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องคิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เมื่อผมมีโอกาสได้เข้าไปโรงเรียนเข้าไปเรียนในโรงเรียนคริสเตียนนะครับแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่นั่น เป็นที่ที่เขาก็พูดถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างจากที่ผมรู้ช่วงแรกก็ต่อต้านอย่างรุนแรงนะครับครูคริสเตียนแล้วก็ เพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนก็ไม่อยากจะยุ่งกับผมนะครับเพราะมีความเชื่อที่ขัดแย้งกัน นะครับต่อมามีเพื่อนคนหนึ่งก็แนะนำบอกว่า นี่ ถ้ามีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์ ก็ดีนะจะได้รู้ว่าคริสเตียนเนี่ย ทำไมพวกเขาเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ นะครับเพื่ออย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ว่าเขาเชื่ออะไรเมื่ออ่านผมก็พยายามจะเปรียบเทียบกับเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าในพระคัมภีร์ของคริสเตียนนะครับ และเมื่ออ่านไปอ่านไปเนี่ยนะแทนที่ผมจะเห็นจุดผิดพลาด นะว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นพระเจ้ากลับมองเห็นประเด็นสำคัญสำคัญในชีวิตของพระเยซูที่แตกต่างจากผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆและนั่นคือหมายสำคัญที่ทำให้ผมมีความมั่นใจว่าบัดนี้ผมมีพระเจ้าองค์หนึ่งที่ประทับอยู่กับผมและสามารถที่จะนะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมและผมสามารถมอบอนาคตทั้งหมดไว้กับพระองค์ได้ ก็เป็นปัญหาใหญ่พอสมควร วันที่ตัดสินใจจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดและเป็นพระเจ้าของเรา ก็รู้ว่านะ ศาสนาเดิมนะครับ มันจะมีอิทธิพลต่อเราก็คือเราจะมีความผิดที่ดูเหมือนว่ากบฏกับศาสนานะครับผมก็อาจจะมีความขัดแย้งนิดหน่อยกับครอบครัวจนในที่สุดครอบครัวก็ไล่ผมออกจากบ้านครับ พระเจ้าก็ตรัสว่าจงตามเรามาตรัสในใจผมก็รู้ว่าโอเคนะพระองค์จะรับผิดชอบชีวิตของผมเพราะว่า ผมไม่ได้ตามพระองค์ไปเองแต่พระองค์เรียกผมให้ตามพระองค์พระองค์ก็รับผิดชอบหลังจากนั้นพระองค์ก็ นำผมนะครับให้ไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนซึ่งเขาอยู่กับยาย คุณยายก็บอกว่าลูกมาอยู่กับยายก็ได้นะครับก็รับผมไปอยู่ด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องคริสเตียนอีกหลายๆครอบครัวเมื่อทราบข่าวนี้เขาก็พยายามที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือนะครับให้เสื้อผ้าบ้างให้ค่าเล่าเรียนบ้างและในที่สุดผมก็จบมัธยมปลายนะจนสำเร็จเพราะว่ารู้ว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งและเลี้ยงดูผมผ่านพี่น้องในพระคริสต์ เรื่องมันกลับพลิกผัน เมื่อผมอดอาหารอธิษฐานและก็ไปหาคุณแม่และบอกคุณแม่ครับผม จะผันตัวเองไปเรียนพระคัมภีร์ซึ่งตอนนั้นนะครับคุณพ่อก็เสียนะครับหลายปีแล้วคุณแม่ก็เลย ร้องไห้นะฮะ ที่ดูเหมือนว่ากำลังทำให้แกเสียใจอีกแล้วนะครับขณะนั้นเอง ขณะที่แม่ร้องไห้แทนที่แม่จะพูดอะไรร้องไห้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็แม่ก็พูดมาคำหนึ่งบอกว่า ก็แล้วแต่ลูกเพราะลูกโตแล้ว พอพูดแค่นี้ผมรู้ทันทีว่าพระเจ้าเปิดทางให้ผมไปเรียนพระคัมภีร์เป็นการทรงเรียกของพระองค์แล้ว และผมก็ถวายตัวเรียนพระคัมภีร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและเวลานี้ความสัมพันธ์ของผมกับคุณแม่และครอบครัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆผมสามารถที่จะไปพบคุณแม่และครอบครัวได้นะครับท่านเปิดรับตลอดเวลาเพราะเห็นชีวิตที่ที่เปลี่ยนแปลงเห็นชีวิตที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับของผม และนี่คือความสุขที่แท้จริงผมได้สัมผัสมาแล้วครับนะไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงแต่จากประสบการณ์ชีวิตชีวิตดีขึ้นนะเมื่อเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีประสบการณ์เดียวกันนี้เพียงแต่ท่านยอมเปิดใจรับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านท่านไม่ต้องกลัวสิ่งใดพระองค์จะนำชีวิตของท่านไปสู่พระพรมากมายอย่างที่ผมได้รับอยู่ในเวลานี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ